ค่ะสีสันอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 15 ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของอาหารผู้นำที่ทางด้านของพ่อครัวชาวไทยที่โรงแรมดุสิตธานีหัวหินเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่จัดอาหารทั้ง 20 มื้อให้กับผู้นำในระยะเวลาการประชุมทั้งหมดนะคะโดยอาหารเหล่านั้นนะคะก็ประกอบไปด้วยอาหารไทยที่มีการบรรจงสร้างนะคะมีการตกแต่งแกะสลักด้วยฝีมือของคนไทยเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารที่เป็นออเดิร์ฟนะคะก็มีในส่วนถุงเงินยวงขนมจีบแล้วก็ยำส้มโออยู่ในจานเดียวกันมีการแกะสลักที่สวยงามแล้วก็ชื่อนั้นก็เป็นมงคลอีกด้วยค่ะสำหรับอาหารหลักนั้นพระเอกของเราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือต้มยำกุ้งค่ะซึ่งหลายคนนั้นก็รู้จักดีรวมถึงผู้นำในแต่ละประเทศนั้นก็ชื่นชอบรสชาติของต้มยำกุ้งเป็นอย่างมากแล้วก็ในส่วนของต้มข่าไก่ในใบมะพร้าวอ่อนนะคะก็เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งค่ะที่มีการบรรจงสร้างรวมถึงอาหารอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพะแนงเนื้อค่ะก็มีการเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยแล้วก็ข้าวกรองงอกด้วยที่สำคัญค่ะมีใบตองครอบมาด้วยเขาบอกว่าการที่ใช้ใบตองนั้นเป็นการแสดงว่าเป็นอาหารผู้ใหญ่ชั้นสูงในการเสิร์ฟนะคะแล้วก็ใบตองนั้นก็หาง่ายในประเทศไทยด้วยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของห่อหมกกุ้งมังกรค่ะโอ้โหใช้กุ้งตัวใหญ่ชั้นดีเลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะสร้างคำว่าห่อหมกนั้นก็แปลว่าการสร้างความสามัคคีการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยค่ะอีกเมนูหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปลาหิมะผัดเม็ดมะม่วงค่ะก็มีการคัดสรรเนื้อปลาอย่างดีผัดกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแล้วก็ผัดผักบ้านเบญจรงค์เป็นการรวมผักทุกชนิดที่มีประโยชน์เข้ากับเมนูนี้เอาไว้แล้วก็ชื่อนั้นก็เป็นมงคลลักษณะอาหารนั้นก็เป็นลักษณะที่เป็นอาหารที่มีความผสมผสานด้วยนะคะ ส่วนของหวานค่ะเป็นการปิดท้ายก็คือทางด้านของการที่จะเสิร์ฟผู้นำนั้นก็มีรวมมิตรค่ะซึ่งมีการใส่ในลูกแคนตาลูปแกะสลักอย่างสวยงามแล้วก็ขนมกลีบลำดวนท่านผู้ชมขนมนี้นะคะเป็นขนมไทยแท้แต่โบราณค่ะแล้วก็มีการใช้เทียนอบเนี่ยแหละค่ะอบให้มีกลิ่นหอมนะคะทำให้ผู้นำของประเทศที่มาเยือนบ้านเรานั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากด้วยค่ะนี่ก็เป็นเมนูทั้งหมดนะคะที่จะมีการเสิร์ฟให้ผู้นำในทุกๆค่ำคืนโดยในแต่ละเมนูก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปโดยทางด้านของท่านอธิบดีสมศักดิ์สุริยวงศ์ค่ะก็บอกว่าการต้อนรับครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ในการตระเตรียมอาหารที่เป็นอาหารของไทยสื่อถึงความเป็นไทยและอาหารไทยเนี่ยแหละค่ะที่จะไปแพร่หลายทำให้ประชาชนชาวโลกนะคะได้รู้จักอาหารไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ